ผัดกระเพราจานโปรด แต่จะทำยังไงให้สุขภาพดี วันนี้เรามาไขข้อข้องใจไปพร้อมกัน ว่าผัดกระเพราจานเด็ดที่เรารัก จะดีต่อสุขภาพของเราได้อย่างไร เคล็ดลับการทำอาหารให้มีสุขภาพดีLADA Healthy Menu EP นี้จะพาเพื่อนๆมาทำผัดกระเพราไก่บ้านกันค่ะ เรามาดูว่าส่วนผสมของเรามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือไก่บ้านใช้อยู่ที่ 300 กรัม พริกหยวก หอมหัวใหญ่ ซอสหอยนางรมใช้ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ พริกจินดาแดงกับกระเทียมนี้โขลกให้เข้ากัน แล้วมีพริกไทยดำป่น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ใบกระเพรานะคะ และที่สำคัญ ผัดกะเพราไก่ของเราในวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดสมองตีบ หรือว่าไขมันอุดตันในหลอดเลือด สิ่งแรกเลยที่ท่านต้องงดเลยก็คือน้ำมันแล้วก็น้ำตาล เพราะว่าจะทำให้สุขภาพท่านแย่ลง เมนูผัดกะเพราของเราในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านสุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผัดกะเพราไก่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำเปล่าลงไปในกระทะ ใส่ไปนิดนึงก่อน เพื่อที่เราจะได้นำกระเทียมแล้วก็พริกที่เราโขลกไว้นำมาผัดนะคะ รอสักครู่หนึ่งให้กระทะร้อนแล้วก็ค่อยใส่กระเทียมกับพริกลงไปค่ะ น้ำมันพืช คนที่มีไขมันในเลือดสูงๆควรหลีกเลี่ยงนะคะผัดไปเรื่อยๆ พอกระเทียมหอมสักหน่อยนึง ค่อยนำไก่ลงไปผัดนะคะ ตอนนี้กระเทียมของเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ไก่ลงไปผัดกันเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆ ให้ไก่สุกก่อนนะคะ เราจะไม่เติมน้ำอีก เพราะว่าไก่พอผัดไปเนี่ยเขาจะมีน้ำออกมาจากเนื้อไก่อยู่แล้ว แล้วก็จะได้น้ำมันจากหนังไก่ออกมาด้วย น้ำมันจากหนังไก่เป็นไขมันดี ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดได้ ช่วงที่เรากำลังผัดไก่อยู่ ให้ลดไฟลงอีกสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าใช้ไฟอ่อน ไก่จะค่อยๆสุกแล้วก็จะมีน้ำค่อยๆซึมออกมา เราจะได้ความมันจากหนังไก่ขึ้นมาเพิ่มอีก ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยน้ำปลา พริกไทยดำป่นนะคะ เพิ่มความหอม พริกไทยดำ ให้ใส่นิดนึงก่อนเพราะว่าเขาจะมีความเผ็ดอยู่ข้างใน แต่ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะคนไหนที่ทานเผ็ดได้ก็ใส่เยอะหน่อย เพราะว่าพริกไทยดำนี้ก็มีประโยชน์มี ความเผ็ดของพริกไทยดำจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้ด้วยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าใบกะเพราจะสลดลงนิดนึง ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่เราจะใส่ ทีหลังนะคะกับพริกหยวกแล้วก็ อย่าให้สุกมาก ถ้าสุกมากนี่พริกหยวกจะไม่หอม แค่นี้ก็ได้กะเพราไก่บ้านที่อร่อยแล้วก็สุขภาพดี นี่คือผัดกะเพราไก่บ้านที่เราผัดเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเพื่อรับประทานกันเลยนะคะ เราจะใส่พริกแดงโรยหน้าเข้าไปสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็พริกหยวกเพื่อให้ น่ารับประทานยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ใบกะเพราค่ะ โอ้หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่คือเมนูผัดกะเพราจานโปรดที่ทานแล้วสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมกันค่ะ อร่อยค่ะ เป็นเมนูผัดกะเพราไก่ที่ทำให้สุขภาพดีได้อีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานดูนะคะ ช่องของเราจะนำเคล็ดลับการทำอาหารให้มีสุขภาพดีมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆ เพื่อนๆอยากให้ทีมงานทำเมนูอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ชมเคล็ดลับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพก่อนใคร LADA เฮลตี้เมนูสวัสดีค่ะ